โอ้อยู่ อยู่แล้ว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  เก่งตัวนี้ เก่งตัวนี้ ปั๊บปุ๊บปั๊บเอ้าเฮียบ่บาดเนี่ย อ้าวว่ามันสิเฮีย เอ้ย โอ้ย บ่เฮียหรอกติดนี่มัน เอ้ย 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 โอ้ โอ้ย พูดอะ เก่งขาวพาลัน เออถอนนี่ ถอนนิดเดียวตัวนี้ เอ้ยถอนนิดเดียว เออ เอ้ยอ้ายเนาะ นี่มันจับยากเด้บานขึ้นมากกันมันจับยากเอ้ย เอ้ยนี่จับบ่ได้คือเก่า เอ้ยเออ เออ นี่ใส่ระบาด นี่เนี่ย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  เออ ถอนตัวนี้ หยุดหยุดเนาะเอ๊ะนั่นสิลงน้ำอีกอยู่ เอ้ย <coughs> ถอนอีกแล้ว เอ้ยถอนไว้ไว้ลงไปก็ได้ อ้าวอยู่ตัวนี้ อยู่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 ตึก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 เอ้ยคืองามแต่บันเนี่ย อ๋อ โอ้งามเลยตัวนี้ แดงจึงคืง อันนี้ปลาเลดไฟ <laughs> เอ้ยงามงามงาม <coughs> เอออยู่ตัวนี้ว่าบ่เป็นตะอยู่ก็อยู่เนาะเอ้ย เออ ฮะ เออ แซ่หาเอ้ย เนี่ยไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาตะโกก ปลาตะโกกหรือปลา จอกบ้านเฮานี่แหละ ภาษาเอิ้นปลาตะโกก อยู่อีกแล้ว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  ตึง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  เก่ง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 อันนี้คือปลาเก่งนะพี่น้องเอ้ยเอ้ยหยุดหยุด อันนี้คือปลาเก่ง อืม ถิ่มใส่เนาะเงียบางหัน เงียมาปั่นไว้ อืมอยู่แล้ว อยู่แล้ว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 ปากกาตัวเนี่ยนี่แม่นบ่ ไปยังเลยอยู่มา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  โอ้ยนั่น อีเก่งตัวเนี่ย อันนี้เลยพ่อใหญ่เลยพังคันห่มพ่อ เอ้ยคันให้พ่อใหญ่เลยพัง เฮ้ยเก่งเก่ง อืมอยู่แล้ว อยู่แล้ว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  อยู่แล้วอ่าอ่า อ่า เอ้ยเก่ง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 โอ้ยมาก่อหน่อยแท้ ก่อนี่น้อยเป็นตะขาดปัดปากก็ได้เก่ง อืมอยู่แล้ว อยู่แล้ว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  อยู่แล้วอ่าอ่า อ่า เอ้ยเก่ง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 โอ้ยมาก่อหน่อยแท้ ก่อนี่น้อยเป็นตะขาดปัดปากก็ได้เก่ง อืมอยู่แล้วเนี่ย อยู่แล้วเนี่ยอยู่แล้วเอ้า คือมาตั้งขางนี่สิเนาะบาดโอ้ย เอ้ยยังละบาด คือมาตั้งขางที่โอ้ยขะแยง ขะแยงติดขางบ่แม่นติดปากอยู่หัวกอเงียง ขะแยงเด้อนี่เนี่ย ขะแยงขะแยงโอ้ย มีแต่น้ำ เอ้ยป่านี้แต่น้ำระวังเยอะน้ำใจเลย นี่น้ำเพิ่นไหล อืม โอ้ยเตรียมสถานที่ก่อนพี่น้อง